สวัสดีครับ เสี่ยยะ บ้านท่าอัปเดตรถเขาไหมครับ หนึ่งจุดเก้า L D A สี่ประตูค่างวดหมื่นเดียว ฟรีดาวน์อีกต่างหาก แม็กคู่หน้าครับผมอ๋อบอแมนแม็กคู่หน้าตะกี้ที่วิวรถกอกมา แม็กใหม่ยางใหม่หนึ่งชุด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะจ๊ะ ได้ สี่ ประตูไปเลย โอ้โห โคตรสวยเลย หน้าจงหน้าจอพวงมาลัย multifunction แอร์เย็นๆ แอร์ฉ่ำๆนะโคตรสวย รถรับประกันเลยบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำบ่ตีลังกาเด้อบ่ติดแก๊สเด้อพี่น้องเด้อเอาไปฟรีดาวน์บัตรประชาชนไปเดียวจ้ะอีหยัง
ติดแก๊สได้อยู่บ่ครับ
ติดได้ เจ้าไม่เคยเห็นรถกระบะติดแก๊สบ่
บ่เคยเห็นสี่ประตูติดจักเที่ย
เหรอบ่ เคยบ่
All New บ่เคยเห็นจักเที่ย
บ่เคยเห็นบ่เอาก็บ่เคยกับเพื่อคันนี้มันสิติดมาเดสิยาก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะ
<laughs> อ๋อ
แจ้งข้อมูลให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่น้อง เอฟ ซี เราได้รับทราบนะครับ สามารถซื้อได้เลยครับพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพจบศูนย์บาทจ้ะเดี๋ยวเสี่ยยะเสียเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นให้เด้อพี่น้องเด้อซื้อหนึ่งคันแถมฟรีหนึ่งคันมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคันแบบนี้มากบ่
มักครับ
สุดบ่
สุดครับ
โคตรสุดเลยนะครับซื้อรถกับเสี่ยยะต้องได้ของดีแล้วก็ได้โปรโมชั่นดีๆไปจ้ะเลขไมล์สองหมื่นโลนะจ๊ะคันนี้กุญแจเป็นรีโมทจ้าฟังเสียงพอปะ
ฟังครับฟัง
ฟังหน่อยหนึ่งละเสียงหวานเจี๊ยบเสียงหวานนะแต่บอเบิ้ลบัตัดหรอกพ่อได้ฟังพ่อได้มวนครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งของส่วนของห้องเครื่องมั่งอ่าห้องเครื่องเดิมๆสวยๆหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมระบบความปลอดภัยด้วยเบรก อี บี เอส จบศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวเสี่ยยะจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้ผ่อนหนึ่งหมื่นซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยซิปไอป้ายแดงหนึ่งคันจ้าแก้ว